ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราไม่ได้มาเล่นเกมนะ แล้วมาระบายสีภาพที่ผมวาดมาประมาณชาติหนึ่งไม่อะวาดติดนานแล้วแต่ว่าไม่ค่อยได้มาระบายสี ซึ่งเป็นรูปภาพของเหล่า Garten of Banban Garten of Banban นะครับผม จะเป็นยังไงก็เชิญรับชมได้เลย ภาพรวมแล้วสีที่เราใช้ก็คือสีนี้ สีจาก DIY นะครับผม คลิปนี้จะเป็นยังไงก็รับชมได้เลยครับ นี่ภาพรวม ตัวแรกที่เราจะมาระบายนั่นก็คือไอ้ตัวนี้ แบนๆใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดแบนๆเราจะเริ่มกันที่ ส่วนหมวกของมัน หมวกปาร์ตี้ที่มันใส่อะนะ อ่ะซูมให้ดูชัดๆประมาณนี้ อันดับแรกสีที่จะใช้ก็คือสี เป็นตัวสีเทา ใช้ระบายในส่วนของหมวกนะครับผม จะระบายกันเลย ถ้าผมระบายไม่สวยก็ขออภัยด้วยนะ ผมวาดรูปเป็นถนัดวาดรูปแต่ไม่ถนัดระบายสีอะนะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ จิบจิบ ผมไม่เน้นสวยนะ เน้นรีบ จะได้เสร็จไวๆ แล้วก็ สีชมพู สีนี้ นี่สีนี้ ระบายเข้ามา ในส่วนตรงนี้ เด็ดๆไปเลย ระบายทับช่างแม่ม ไม่สวยขออภัยด้วย ผมก็ไม่สวยอยู่แล้ววาดรูปไม่สวยอยู่แล้วระบายสีก็ไม่สวยอยู่แล้ว มือเดียวไม่ถนัดเลยเนี่ย อะไรใส่ไปเต็มแต้มแต้มไปหลายๆสีไปเลย สีเหลืองใช้เหลืองนี่แล้วกัน เหลืองนี่นะ นี่แป๊บนึงนะ ประมาณนี้ดีกว่า เปิดสีก่อน สีเปิดไม่ค่อยติดนะ จ้าจ้าปั๊บ ไม่สวยอ่ะ จะพยายามฝึกระบายสีต่อไปนะ สีต่อไปสีต่อไป สีเขียว ต้องใช้เขียวนี้ เปลี่ยนด้ามหัวปากกา ประมาณนี้แล้วกันนะสีไม่ครบก็ขอโทษด้วย ส่วนต่อไปก็คือส่วนปากกับส่วนดวงตา ของน้อนเราจะใช้เป็นสีดำ ตามเกมไปเลย จิบจิบจิบปิ๊บปิ๊บ ผมจะไม่ได้ใส่เพลงเหมือนคลิปอื่นๆนะ ผมขี้เกียจ ตัดต่อ เหนื่อย จุบจุบจุบระบายไปเลย ไม่ตรงช่างมัน ระบายเล็บด้วย จะได้มีความเป็นปีศาจมากขึ้น แล้วแบนแบนมันคือตัวอะไร ใครที่รู้ก็ช่วยบอกผมได้ด้วยนะ แบนแบนตัวแดงๆเหมือนยมทูต หรือว่ามันคือยมทูต สีต่อไปที่จะใช้เป็นสีแดงนะ ก็คือตัวสีแดงเราจะระบายไปให้ปิดหมด ปิดให้หมดเลยสีแดง เป็นสีผิว ผมจะตัดภาพไปตอนที่ระบายสีตัวเสร็จนะ เพื่อเพิ่มความเร็วจะได้ไประบายตัวอื่นต่อได้ ไปกันเลย นี่มันออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็เติม ไปนิดนึงนะ ในกล้องทำไมสีมันสดจังในชีวิต แต่ในจริงๆแล้วสีโคตรจืดและจางมาก นะ คงจะเป็นกล้องของแท็บเล็ตผมนี่แหละมั้ง ที่ทำให้สีมันสด แล้วผมจะตัดเส้นด้วยสีดำอีกรอบเพื่อทับถมสีแดงออกไป แป๊บหนึ่งเปิดสีดำก่อน โดยเฉพาะตรงนี้ ตรงนี้แหละ แบบนี้ ไม่สวยเลย ปุ๊บปุ๊บ เละอีกแล้วเละกว่าเดิมไม่เอานะ มันเละกว่าเดิมอะ มันเละกว่าเดิมนะทุกคนนะ ไม่เป็นไร ไม่เน้นสวยวาดแรกๆอะ วาดแรกๆทำไงได้ก็ออกมาเป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวตัวต่อไปจะสติง มันชื่ออะไรนะ อะไรว่าตัวปลาหมึกเอ้ยแมงกะพรุนสีส้มอะ ชื่ออะไรไม่รู้จะไม่ได้มะตัดภาพไปตอนเจอมะเร็ง ไปตัวต่อไปเริ่มได้ ตัวต่อไปของเราก็คือสติงเกอร์ฟินนะครับผมเสียงเหนื่อยไปหมดละ ย้ายสี ไว้ตรงนี้ เริ่มจากระบาย ดวงตาก่อนดีไหม เดี๋ยวว่าจะระบายอะไรก่อนดี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ระบายตาก่อน ตามันระบายง่ายดี ถมไปด้วยสีดำๆเอ้ย สีเทาๆประมาณนี้ จากนั้นก็เติมสี สีอะไรปะสีอะไรไม่รู้เนี่ย สีแบบเนี้ย นี่ สีนี้นะ อุ้ยนิ้วเปื้อนนะ ว้าวทำไมออกกันสีฟ้า ไม่เป็นไร จากนั้นตามด้วยสีดำ มันใหญ่ๆ ตัว เราขอเทสสีก่อนนะแป๊บนึงนะ เอายืด หยิบยาก ผมได้ที่เทสสีมาละ โอ้สีนี้ทำเป็นเงาได้ สีนี้ใช้ทำเงานะทุกคนนี่ ทำเงาของไอ้ตัวนี้ แล้วก็ ลองเทสสีนี้ก่อนมันออกส้มๆดี สีนี้เลยมาได้สีแล้ว ก็คือสีนี้ นี่ ใช้ระบายตัว สีจาก DIY นะ เป็นสีน้ำมันเขียน water color water แปลว่าน้ำ color แปลว่าสี สีน้ำ ก็ถูกแล้วปะ ระบายไปเลย ยาว ขีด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  ระบายตัวเสร็จแล้ว ต่อไประบายในส่วนของเงาเงานิดนึงนะ จะใช้เป็นสีนี่เลย อันแรก ที่บอกว่าใช้เป็นเงานะ นี่ ดูได้นะนี่ทำมาจากนี่ซื้อจาก DIY อันนี้ เทสสีดูแล้วไป อย่าออกน้ำตาลน้ำตาลนะ น้ำตาลก็มีอยู่แค่สองสีคือสีนี้กับน้ำตาลเข้ม คิดว่าถ้าใช้สีนี้ไปทำเงาแบนๆด้วยก็จะดีไหม ก็ไม่รู้นะ ทุกคนสอบกันวันไหนเอ่ย ผมสอบวันจันทร์ที่จะถึงเนี่ย23เนี่ย เร็วมาก ยังไม่ได้อ่านหนังสือเลย อ่านแค่นิดๆหน่อยๆแตะๆมองรูปภาพหนังสือหยอกๆแล้วก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวแบนๆต้องใช้สีน้ำตาลเข้ม ทำเงาดูดิได้ปะ วิได้อยู่นะ ใช้เลย ทุกคนคิดว่ามันได้ไหม ได้ไม่ได้ไม่รู้อะทำแล้วอะ ก็ต้องตามนั่นแหละ เพราะว่าข้างหลังกระดาษทะลุแน่ ไม่ต้องเปิดก็รู้เข้มเปียกขนาดเนี้ย สีน้ำอะ ติดมือด้วย ไปกันต่อที่โอพิล่าเบิร์ดจะระบายไหวไหมเนี่ย ไม่น่าวาดใหญ่เลย ข้างๆก็เป็นเซอร์เจียนจากภาคล่าสุดภาคที่7แล้วตัวอย่างภาค8ออกมายังไม่ได้ดูนานแล้วไม่ได้ติดตามgartenofbanban มานานแล้ว ก็บอกผมด้วยนะถึงไหนละ trailer มายัง ปล่อยออกมาให้เล่นยังไม่รู้ไม่ได้ติดตามไม่ได้ดูเลย แต่พุดปินมุนมิน ระบายสีเงาข้างในปากก่อนระบายสีปากข้างในก่อน จึบจึบจึบ เป็นนกที่ฟันแหลมที่สุดในโลก จะปิวไหมเนี่ยช่องจะปิวอีกไหมเนี่ย ครั้งที่แล้วก็ปิวมาแล้วที่นี่ ครั้งที่แล้วถ้าใคร search ช่องผมไม่เจอก็นั่นแหละครับช่องปิว แต่ตอนนี้กลับมาได้แล้ว เริ่มจิระบายสีปาก สีปากต้องสดใส เพื่อให้เด็กมาเล่น มาเล่นหรือเปล่า เด็กอะ ล้มละลายครับเกม ต่อไป สีดำมา แล้วก็สีเทา ตามสีเทากัน สีเทาระบายตรงนี้ ทำมันขอบตาให้ดูดำๆเพราะว่า เล่นกับเด็กดึก ไปวิ่งเล่นกับเด็กที่บ่อบอลจนดึกแล้วก็ไม่ได้นอน <laughs> ฟัน ระบายสีฟันด้วย ไม่เอาฟันเหลืองแล้วเดี๋ยวมันน่าเกลียด จืบระบายไปเลย คลิปนี้จะไม่มีคำหยาบเพราะว่าเป็นคลิปที่เรียบง่ายระบายสีชิวๆไม่มีคำหยาบ ไม่เหมือนตอนเล่น Free Fire หัวร้อนคำหยาบติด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 เซ็นเซอร์แทบไม่ทัน งั้นขอตัดภาพไปตอนเสร็จเลยแล้วกันนะขี้เกียจถ่ายนานเดี๋ยวเมมเต็ม เอาละครับผมโอพิล่าเบิร์ดผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เป็นตาของคุณเซอร์เจียนเซอร์เจียนก็ ไม่ได้มีอะไรยาก ก็ตาดำปากดำหมดเลย ตัวก็ชมพูชมพูนะครับผม ไป อันดับแรกระบายปากก่อน ปากมันใหญ่ แล้วก็ฝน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 ไปเลยเหมือนฝนข้อสอบอะแต่ระวังกระดาษขาดก็พอ ตรงตานี่เก็บให้หมด เสร็จแล้ว เป็นสัตวแพทย์ที่ดึงดวงตาตัวเองออกมา ดึงไปทำไมก็ไม่รู้ ต่อไป ตัวเดี๋ยวลองเทสสีดูกันใช้นี่ดีเปล่า นี่ได้ปะไป ตัวมันจะระบายง่ายนะ นั้นมาจะได้เห็น ระบายให้หมด เตียงมันยุบอะ ที่นอนผมมันยุบ เดี๋ยว ระบายยากนิดนึงจัดทรงก่อน กระดาษจะได้ไม่ต้องบิว เอาทับไว้ ระบายมือเดียวมันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย มัน ต้องมาจับกระดาษไม่ต้องมาจับกระดาษอะไรเงี้ย ลำบาก แต่เพื่อคนดูนะผมก็จะระบายมือเดียวไปให้ดูเลยอะ ระบายไปยาวๆ จริงเซอร์เจียนเราไม่ต้องเติมเงาอะไรมากมายนะ แค่กดสีให้ก็แค่ระบายซ้ำตรงไหนที่อยากให้เป็นเงาอะก็แค่ระบายซ้ำตรงนั้นไปแต่รอกระดาษแห้งก่อนรอสีแห้งก่อน จะได้ระบายซ้ำได้ สี่แขนใช่ไหมเซอร์เจียน สี่แขนแหละ ถ้าจำไม่ผิด ถ้าจำผิดก็ขอโทษด้วย ไหลลงมาตามด้วยเงา เงาขอใช้เป็นไม่ขอไม่ระบายซ้ำนะกลัวกระดาษค่ะ ขออะไรบาดนิ้วเจ็บ ระบายช้ำ ช้ำช้ำลงไปเลยช้ำช้ำ ถมถมถม ถมไปให้หมด ตรงนี้ด้วยเบาหน่า เสร็จละ เราจะทำให้ตัวของน้องดูมีจุดๆนิดนึงด้วย โดยการใช้ สี ม่วง แบบนี้ ทำเป็น เพราะเซอร์เจียนเป็นเหมือนปลาหมึกประมาณนี้มั้งเป็นสัตว์ทะเล นะ ก็จะเติมจุดไปด้วย เพื่อเพิ่มความหลอน ความสยองขวัญ ประมาณนี้เสร็จแล้ว จอสัน ไหลลงมาข้างล่างเป็น คุณนายอำเภอเชอรีฟโทเตอร์ น่าเกลียดมากเลยอ่ะ ใครวาดไม่รู้น่าเกลียดชิบเป่งเลย ส่วนหมวกผมจะเว้นให้เป็นแบบนี้นะ แล้วก็จะได้เติมสีเทาลงไปด้วย เพื่อเพิ่มเงาหมวกมันจะได้ไม่ต้องแบบดำมืดเกินไป ประมาณนี้ ล้างปากกากัน จิ๊บจิ๊บจิ๊บเขียนบนกระดาษทดสี ผมค่อยไปหาอะไรมาแปะเอา ต่อไป เราจะมาละเลงกันที่สีนี้ กิ่งหายไปไหนแล้ววะ ทุบเข้าไปที่หน้ามัน เห็นใช่ไหม โอเค จริงๆอะอยากระบาย นอนแบบระบายมาก เดี๋ยวขออนุญาตนอนระบายนะ อาหารมาเป็นมุมนี้ น่าจะเห็นแหละ เห็นนะ ดูยากนิดนึงไม่เป็นไรหรอก เพื่อความสบายของผม ปวดหลัง ในกล้องสีมันเข้มมากเลยอะ ไม่รู้จะเข้มไปถึงไหน มันก็เข้มเกินไปอะ ผมไม่ได้มีกล้องเล็กๆเหมือนคนอื่นก็ มีแต่แท็บเล็ตอันเดียวที่ใช้ลงคลิปทุกวันนี้ ลง TikTok ลง YouTube อะ ใช้เล่นเกม ดู YouTube ดู TikTok อะไรประมาณนี้ ก็ใช้แต่แท็บเล็ตแหละ แม้แต่เรียนออนไลน์ ก็ใช้แท็บเล็ตเรียน ชีวิตฉันมีแต่แท็บเล็ต วันอาทิตย์นี้อาจจะไม่ได้ไลฟ์สด เพราะว่าต้องสอบ อ่านหนังสือสอบ เพราะว่าวันจันทร์สอบ ไม่อยากสอบเลย พอสอบเสร็จนะ หยุดเสาร์อาทิตย์นะ เปิดมาวันจันทร์นะ คนอื่นหยุดนะ ผมไปเข้าค่ายต่อ ดีจริงๆ ไม่ต้องพักวันเนี้ย ไม่เข้าค่ายเหนื่อย นอนกับเพื่อน จะโดนเพื่อนอาบัตคามไหมล่ะเนี่ย ไม่เป็นไร นอนกับคนที่ไว้ใจที่สุด เพราะว่าหมู่ผมมีคนที่ไว้ใจอยู่ประมาณคนหนึ่ง คนหนึ่งจริงๆอะ ผมเลือกมาแล้วเขาผมว่าผมจะเป็นเตียงสองชั้นไง ผมจะนอนกับเขา เขาดูน่าไว้ใจที่สุด ก็มีคนหนึ่งที่ผมรู้จักเป็นเพื่อนเหมือนกัน แต่มันสกิบิดี้ติ๊งต้องไป เรื่อยเปื่อย นะ ผมก็เลยเลือกคนแรกจะมานอนจะไปนอนด้วย เป็นเตียงสองชั้น จิ๊บจิ๊บจิ๊บ มัวแต่คุยมาแบบระบายถึงปากแล้ว ถึงฟันแล้ว ลงมาขึ้นมาบนตา ดาวสีเหลืองใช่ไหม น่าจะใช่แหละ ดาวสีเหลือง เปิดรูปดูแล้วเมื่อกี้นี้ สีพื้นฐานของดาวก็เป็นสีเหลืองอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ก็ระบายสีเหลืองไปเลยไป ปิดไปเลย ถ้าไม่ใช่ก็ขอโทษด้วยไม่ได้ตามนานลืม อันนี้คือ Sheriff โทเตอร์นะจำชื่อได้อยู่ เป็นนายอำเภอคนเดียว แล้วก็สีเหลืองเข้มอันนี้ สีนี้มีชื่อว่าอะไรไม่รู้ อ่ะเอ้ยไม่เห็นนี่หว่า อ่ะ ลงมาตรงส่วนของหน้าท้อง มันเละไม่เป็นไร ต่อไป นั่งละนั่งละ ไหลลงมา มันไม่มีสีเนื้อเหรอเนี่ย โอ้ my god ไม่มีสีเนื้อแล้ว ชิปสกิบิดี้แล้ว แล้วทำไงอ่ะ ทุกคนต้องใช้สีนี้ไปอ่ะ ระบายอ่อนๆ แบบนี้ แล้วก็ปิดไปด้วยสีเทาๆนะ ไม่สนหรอกว่าจะเละหรือมั่ว ยังไงก็ได้แต่ขอให้เสร็จ จะระบายไปแค่ครึ่งนึงในส่วนของหน้าท้องแล้วก็จะเว้นไว้ประมาณนี้เสร็จแล้ว ง่ายๆบอกว่า ปิดออกมาเลย ปิดออกมาเลย แล้วนะครับแฮร์รี่พอตเตอร์ คุณคางคกใช่ไหม เป็นคางคกโปสเตอร์ มา อันต่อไปคือแบนบาลีน่า สภาพคือไม่ใช่อ่ะ ตาเราจะทำให้เป็นแบบ กูกูสกิบดูกูดูกูดูกูดูอย่างนี้นะ ดูเทาๆมนๆมืดๆ แล้วก็ตามสีฟ้าแบบนี้ เปิดเป็นหัวบัช ส่วนใหญ่เราก็จะใช้แต่หัวบัชนี่แหละ มันใช้ง่ายดี มันมีสองหัวนะ นี่แต่ผมมาดูที่กระดาษทดสีของผม มาอย่างรวดเร็ว อ่ะ ก็คือสีเนี่ย ผมจะยกตัวอย่างเป็นสี มาเมื่อกี้มีน้องมากวน ผมจะยกตัวอย่างเป็นสี เขียวอ่อน เอ้ย มันหยิบยาก